สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแม่หมอลีโอลีโอ Magician Tarot นะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ อาจจะมีความ dark dark บ้างนะคะ เรามาดูกันค่ะ ใครบางคนที่เขาปากดีใส่คุณเหลือเกินนะคะ ว่าตั้งแต่ไม่มีคุณอยู่ในชีวิตเนี่ย ชีวิตเขาดีๆนะคะเขาอาจจะมีการโพสต์ มีการแชร์รูปนะคะ หรือทำอะไรบางอย่างให้คุณเห็นมาโดยตลอดเวลาว่าตั้งแต่ไม่มีคุณเนี่ย ชีวิตเขาจีมากๆเลยมันดีเหมือนปากของเขาจริง ๆ หรือว่ามันเป็นเพียงเพราะเขาต้องการเอาชนะคุณนะคะ ชีวิตของเขากับอีนั่นนะคะ หลังจากที่ได้ออกนะคะ ไปจากชีวิตของคุณแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ เขารักกันดีนะคะเออหรือเขามีความเข้าอกเข้าใจกันอย่างไรนะคะ เส้นทางชีวิตของเขาจะเป็นยังไงเมื่อไม่มีคุณนะคะ มันจะดีเหมือนกับปากของเขาที่มันพูดกับคุณหรือเปล่า หรือว่าคนคนนี้ก็มีดีแค่ปากก็แค่นั้นเองนะคะอ่ะคลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับคนใจบางคนใจดี คนโลกสวยนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ออกแล้วก็บล็อกช่องของแม่หมอไปได้เลยนะจ๊ะ ไม่ติดไม่มีปัญหานะคะ จริงๆคลิปนี้เอ่อมีลูกดวงนะคะ <laughs> ขอให้ทำให้หน่อยนะคะ แม่หนูอยากรู้ว่าว่าชีวิตของเขาที่ไม่มีหนูจริงๆเนี่ยหลังจากจบกันไปเป็นยังไง เขาส่งรูปเขาโชว์รูปกันฉ่ำเลยว่าเขารักกันมาก หลังจากที่เขาเอ่อเทหนูไปบล็อกหนูไปเนี่ยเขาก็เปิดตัวกันเลยนะคะ แม่แล้วเขาก็บอกว่าเขารักกันมาก มันดีจริง ๆ อย่างที่เขาได้พยายามสื่อสารหรือเปล่านะ วันนี้เดี๋ยวเราให้ไพ่มาเล่ากันนะคะ อันดับแรกคุณต้องมีใครคนนั้นนะ คนที่คุณอาจจะอยากรู้นะคะ ว่าเขาชีวิตเป็นยังไงหลังจากไม่มีคุณค่ะ เรามาตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันนะคะ พลังงานใดที่กำลังจะเกิดขึ้น สิ่งใดกันที่กำลังจะมาถึงขอสิ่งเหล่านั้นจงปรากฏในการพยากรณ์นะคะ มาดูกันนะคะ ชีวิตของเขาในช่วงนี้เป็นยังไง โอ้โหสิบดาบ อือหือ ดาบทะลุเข้าไปกลางอกกลางใจกลางตัวกันเลยทีเดียวนะคะ แม่หมอรู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะเหมือนมีความเครียดนะ อือหือ มีความเครียดใด ๆนะคะ มีความเครียด มีความกังวลใจใด ๆ มีความเศร้าใจนะ อือหือ แล้วก็น่าจะเป็นการที่เหมือนจบหรือหายไปจากคุณแล้ว เหมือนเขาน่าจะพยายามโพสต์ลงโซเชียลเพื่อให้คุณเสียใจอะแม่หมอรู้สึกแบบนั้นนะ หลังจากเลิกกับคุณจริงๆ ชีวิตมันก็เหมือนต้องแบกรับปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ มันก็มีความเครียดมีความกดดันนะคะ หรือเขาเองก็เกิดการสูญเสียเสียใจเหมือนกัน กับการเสียคุณไป แต่ว่าตัวของเขามันเป็นคนผิด แม่หมอรู้สึกว่ามันเป็นคนผิดนะคะ เขาเป็นคนผิดที่อาจจะเทคุณไปทิ้งคุณไปหรือทำให้คุณผิดหวังร้องไห้เสียใจนะ แต่ว่ามันเหมือนเขาก็รู้สึกว่าในเมื่อเขาทำไปแล้วอะเขาก็ต้อง move on อะเขาก็ต้องไปต่อ เขาก็ต้องใช้ชีวิตของเขานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแม่หมอรู้สึกว่าเขาพยายามลงอะไรพวกนี้เพื่อเหมือนกับเป็นดาบที่แทงใจคุณคุณดูสิอืมแต่จริงๆเขาก็ไม่ได้มีความสุขอะไรมากนะเพราะมันได้ไพ่สามดาบนะคะจริงๆแล้วเขาต้องการเนี่ยสื่อลงโซเชียลหรือโพสต์อันเนี้ยเขามั่นใจว่าคุณต้องเห็นคุณต้องเข้ามาดูแล้วคุณจะได้ผิดหวังเสียใจคุณจะได้รู้สึกเสียดายเสียใจเออแล้วก็โหยหาเขาอะไรประมาณนี้นะคะแม่หมอรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำไปอ่ะมันเป็นสิ่งที่เรียกร้องความสนใจ นะจ๊ะเขาเชื่อว่าคุณต้องเข้ามาดูเห็นไหมเขาเชื่อว่าคุณจะต้องเข้ามาส่องนะคะนะที่เขาลงรูปเรื่องราวพวกนี้เขาลงว่าชีวิตเขาดีเพราะเขาเชื่อว่าคุณจะต้องเบิกตามองรอดูชีวิตของเขาอยู่นั่นเองนะคะแล้วเขาก็อยากให้คุณเห็นนะว่าชีวิตของเขาเป็นยังไงแม่หมอรู้สึกว่าเขาอยากลงเพื่อประชดประชันให้คุณอกแตกตายประมาณนี้นะอ่ะเอาล่ะหลังจากจบเลิกกันไปเนี่ยชีวิตของเขาเนี่ย เป็นยังไงกันบ้างนะคะมันมีความผาสุกมันมีความสบายใจอะไรจริงๆหรือเปล่า Knight of the Materials นะคะ The Fool เขาก็ยังคงใช้ชีวิตลันลาของเขาต่อไปนะคะแต่ว่าเขาอาจจะต้องหาเงินเองใช้ชีวิตเองรับผิดชอบตัวเองมากขึ้นนะคะเขาอาจจะรู้สึกว่าหลังจากเลิกกับคุณไปแล้วโอ้เขาได้ไปเจออิสระใหม่ๆอยากทำอะไรก็ทำนะคะเจอเจวิลนะคนคนนี้เจ้าชู้นะคะอือฮึเหมือนจะจบเลิกกับคุณไปเนี่ยมันก็ไม่สามารถหยุดความปรารถนาของเขาได้อะตัวของเขาก็น่าจะมีใครรองรับรออยู่นะคะแต่ว่าความสัมพันธ์นั้นมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนคลุมเครือนะคะแม่หมอรู้สึกว่าเขามีเหยื่อรายใหม่นะอืมหลังจากจบกับคุณไปเขามีคนใหม่คนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเด่นในเรื่องของความมั่นคงทางด้านการเงินนะคะเช่นผู้หญิงคนนั้นหรือผู้ชายคนนั้นหรือคนใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยอาจจะสปอยนะคะหรือสามารถได้ความช่วยเหลือทางด้านการเงินกับเขาได้เขาจึงรู้สึกว่าเขาอยากลองเปิดใจไปกับฝั่งนู้นหรืออยากลองไปอ่าลองเปิดใจให้กับฝั่งนู้นดูอะไรประมาณนี้นะคะเอาล่ะแล้วยังไงต่อขออีกสามใบขอดูคุณภาพชีวิตหน่อยนะคะวิเดอะเจด เขาก็สูญเสียไปคุณไปเขาก็เสียใจนะแล้วเขาก็มีความฟุ้งซ่านอยู่เหมือนกันนะคะ อืมเขาเองก็มีความฟุ้งซ่านใดๆเหมือนกันมีความรู้สึกสูญเสีย แล้วก็ยังคงเหมือนไม่ลืมคุณออกไปจากใจสักทั้งหมดซะทีเดียวอ่ะมันยังมีความรู้สึกคิดถึงและนึกถึงแต่แบบในเมื่อมันจบแล้วอ่ะเขาก็ต้องเดินต่อไปอะไรประมาณนั้นโดยที่เขาจะมองหาพลังงานของใครบางคนที่เขารู้สึกว่ามาชดเชยหรือแทนตัวตนคุณลูกดวงได้ประมาณนี้นะคะดังนั้นอยากให้คุณน่ะรู้เอาไว้เลยนะว่าที่เขาโพสต์ว่าชีวิตเขาดีหรืออะไรก็แล้วแต่เขามั่นใจมากว่าคุณต้องมาส่องเขาก็เลยพยายามลงเรื่องราวนั้นๆจริงๆหลังจากจบกับคุณไปเนี่ยตัวเขาเองก็สูญเสียและเสียใจนะเขาก็ต้องไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในตัวตนของตัวเองแต่ว่าเขาก็ยังคงเป็นคนนิสัยเดิมๆอยู่นะคะนะบางท่านอาจจะจบกันไปเพราะว่าเขาเจ้าชู้เขามีคนอื่นหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าทางนี้ใจลึกๆของเขาอะก็มีความรู้สึกนึกถึงคุณอยู่บ้างนะคะ อ่ะนี่จะเป็นชีวิตหลังจากที่เขาไม่มีคุณนะคะพี่ขลังอยากจะบอกว่าอะไรนะ งัดข้อ sexual นะคะ เย็นชา อืม ผลกรรมใดที่เขาทำกับคุณลูกดวงอะค่ะ เขาต้องเจอเหมือนกันนะคะนะแม่หมอไม่รู้ว่าคนที่มาเจอคลิปนี้เนี่ย คุณกับเขาคนนั้นที่อยู่ในใจมีเรื่องขัดแย้งอะไรกัน แต่ว่าหลังจากไม่มีคุณจริงๆอะเขาก็จะเจอผลกรรมที่เขาทำนะ เขาต้องไปขัดแย้งกับใครสักคนหนึ่ง โดยเฉพาะในเรื่องของเพศ ความรักนะคะ ความรู้สึกนะ เขาเคยเย็นชาใส่คุณใช่ไหม คุณต้องเป็นฝ่ายไล่ตามไล่ล่า เขาก็จะเจอแบบเดียวกัน สิ่งที่เขาเคยทำมันจะมาหลอกหลอนเขา อ่า เขาจะต้องเจอการสูญเสียใครไปอะไรประมาณนั้น แล้วโดยที่ตัวของเขาเองก็พยายามจะเหนี่ยวรั้งในความสัมพันธ์นั้น เขาจะโดนหักหลังนะคะ แล้วเขาเองก็จะเจอว่าเขาเองก็ถูกใครบางคนทำร้ายได้เช่นกันนะ ความรู้สึกที่เขาให้กับใครบางคนแม่แม่หมอไม่รู้ว่าให้ใครไปอ่ะ มันจะถูกเย็นชาถูกละเลยถูกปฏิเสธ แล้วเขาจะต้องไปมีปัญหาทางด้านความรักนะคะนะหรือไม่ก็เขาเองจะมีเกณฑ์การสูญเสียเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองนะ เขาต้องไปโดนหลอกเรื่องเรื่องเงินน่ะ เขาต้องไปเจอว่าคนที่เขาไปคุยด้วยไปดิวด้วยนี่แบบ อาจจะไม่ได้รักเขาจริงๆที่เข้ามาเพราะหวังผลประโยชน์และเขาจะไปเจอเรื่องราวของรักสามเศร้าเราสามคนนะคะ นี่คือพลังงานของใครบางคนนะคะที่อาจจะพยายามลงโซเชียลว่าชีวิตดีหลังจากจบกับคุณไปนะอาจจะเหมือนมีการนอกอกนอกใจคุณไปแล้ว ไปใช้ชีวิตใหม่ๆคุณเชื่อเถอะเวรกรรมมันไล่ล่าแน่นอน เขาจะต้องเจอการผิดหวังเสียใจนะคะ เจอการโดนเทนะ แล้วก็อีกหน่อยเนี่ยความรักที่ว่าดีเนี่ย เดี๋ยวมันจะเป็นอิสระจากกันนะคะ สิ่งใดที่เขาทำกับคุณมันจะหลอกหลอนอยู่ในจิตใจของเขา แล้วก็จะหลอกหลอนในชีวิตจริงด้วย เจ้าตัวจะต้องถูกหลอกเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีปัญหาเรื่องรักสามเศร้าเราสามคน สรุปชีวิตก็อาจจะไม่ได้ดีอย่างที่บอกกับคุณสักเท่าไหร่ หรือที่ลงโพสต์นะคะ เขาแค่อยากเอาชนะคุณ อยากให้คุณเสียใจแล้วก็วิ่งไล่ตามเขานะคะ ดังนั้นเมื่อคุณรู้แล้วก็หยุดเสียใจ หยุดเสียดายแล้ว move on ค่ะ ชีวิตของเราต้องไปต่อนะคะ แม่หมอเชื่อว่าหลายๆคนที่มาเจอคลิปนี้คุณคงเข้มแข็งขึ้นมามากๆแล้วนะคะ คุณถึงจะสามารถดูคลิปนี้จนจบได้นะ และแม่หมอก็เชื่อว่าสิ่งที่คุณเจออยู่ในปัจจุบันนี้ชีวิตที่เป็นอยู่ของคุณ มันจะต้องมีดีขึ้นนะคะ เมื่อคุณเอาคนเร็วๆคนนี้ออกไปจากชีวิตค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคำทำนายนี้มันใช่ เขาต้องเจอบาปกรรมทุกระทมแบบที่เขาทำกับคุณนะคะ และตัวตนของคุณเองก็กำลังจะหลุดพ้นนะ สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับพลังงานนี้ไปได้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากเช็ค energy ส่วนตัวพลังงานส่วนตัวก็สามารถติดต่อสอบถามจองคิวดูดวงส่วนตัวตรงนี้เข้ามาได้เลยนะคะ สามารถส่งรูปของคนที่คุณอยากรู้ว่าชีวิตของเขาไม่มีคุณแล้วจริงๆเนี่ย มันไปรอดปะมันดีปะอ่า เรากับเขาจะได้กลับมาวนเวียนไหม เขากับอีนั่นจะเป็นยังไงจะเสวยสุขจริง ๆ หรือเปล่านะคะ แล้วก็เขาสองคนจะเป็นยังไงต่อจากนี้ไป รวมไปถึงดวงของคุณเองหลังจากไม่มีคนคนนี้อยู่ในชีวิตแล้ว คุณกำลังจะไปเจอกับสิ่งที่ดีกว่าหรือเปล่า ลักษณะเนื้อคู่ของคุณเป็นใคร ก็สามารถจองคิวเข้ามาได้สำหรับแบบโทรพรุ่งนี้น่าจะเต็มแล้วนะคะ แนะนำให้จองคิวของช่วงวันอังคารเป็นต้นไปสำหรับแบบโทรนะสำหรับแบบพิมพ์จะได้รับคำทำนายภายใน สามถึงสี่ ชั่วโมง สามารถจองโปรโมชั่นตามหน้าจอนี้เข้ามาได้ค่ะ ขออวยพรให้ทุกท่านจงได้เจอกับพลังงานดีๆนะคะ กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ และไม่มีสิ่งใดใหญ่ไปกว่ากรรมค่ะ เอาใจช่วยนะคะ